สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา สอนวิธีการเปลี่ยนตัวเครื่องดูดสิวเซียนนะคะ หรือว่าจะเป็นสิวหัวดำนะคะ อันนี้ค่ะวิธีการเปลี่ยนค่ะก็คือเราจะต้องเปลี่ยนตรงหัวตรงนี้เนาะโดยการที่ดันตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมเขาจะเป็นร่องอยู่อย่างนี้นะคะแล้วเมื่อเราเปลี่ยนเป็นหัวอื่นอะเป็นหัวนี้ดีกว่า ก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย ให้มันแน่นนะคะ หมุนตามที่เราต้องการก็ได้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิธีการเปิดค่ะ สามารถกดค้างที่ปุ่ม power นะคะ ตัวเครื่องก็จะติดนะคะ แบตเตอรี่จะโชว์แบบนี้เลย แล้วถ้าเกิดเราจะปิดก็กดค้างทิ้งไว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะเมื่อเวลาเราจะชาร์จแบตนะคะ นี่ค่ะ รูชาร์จจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสาย USB เราสามารถเสียบกับอะแดปเตอร์ของมือถือได้เลยนะคะ